บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรตอนที่สองตัชิมันจาทิสังราชาบรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโซปุตตาปิตัสะพระโวธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงัวนังอุตตรันจะทิสังราชากุเวโรดปัสสาสติยาคานางังอธิปติมหาราชายาสัสสิโซ ปุตตาปิตัสสะพาโวอินทานามามภพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยัสสินูมุธามานาพิกามุงพิกุนังสมัมติงมนังบุริมาทิสั้งทตารัตโตทักขีเนนาวิรุทโกปชีเมนาวุรุปโคกุเวโรอุตรังพิสั้งจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโรทิสาทัทธลามานาอะถังสุวันีกปิลาวัฒเว เตสังมายาวิโนทาสซาอาคูวันจาริกาสท่ามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจัทโนกรรมเสถโจะกินุคันทุมิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตาเสโนจะคันทพโพนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูเสวัชชะซา เอเตจันเยจราชาูคันทภาสหราชุภิโมทามานาพิกามงพิกุนังสมิติงวันังอัทคูณาปสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพาราสัตระอาคูบายคาสหยายติภิยามุนาทตระธาจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวันังเยนาคาราเชสหัสสหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักคูเวหายาาเต วนามชาปต,ตาจิตราสุป,ปันาอิติเตสนามังอภยยันตทานาคาราชานามาสิสุป,ปนาโตเขมามังกาสิพุทโสันหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหยันตานาคาสุป,ปันาสารนามังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวัสวัเสเตอิติมันตโตยัสสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคัสา เวปาจิตติสุจิตติจะรหาราโทนมุจิสหสัตตันจะกริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนายิตวาพลิเซนังลาุ่พัฒนาเมตปาขมูลสมโยธานิรัทันเตภิขุนังสมิติงวะนังอาโปจเทวาปัทวิจเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสาาสหะ เมตตาการุณากายิกาโคเทว,วายัสสินโนทเสเตทัตสทากายาสเพนานันตตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตย ас ас ัสสินโนโมทาม,มานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังเวนทูจเทวาสหาริจาอาสมาจาทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาโคบุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคบุรคิตานาคตานิบุรคิตาวาอาโคมันทะวราหากา วสุนังวัสโวเศโทสกโกปะคาปรินทะโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตว,วนาวันโตยาสัสสินโนธทามานาพิกามุงพิคุนังสมิตินวนังอทาคูสาภูเทวาชลามคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจาอุมมาปุพพนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจาจุตตาจานชะกา สุริยะรุจิราอาโคอาโควาสะวนเนสินทเซเตทัศ t าก g า y าสเพนานัตตะวนันนิโนอิทิมัตโตชุติมตโตวนาวันโตยัสสินโมทามานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุษามนุสุตามาคิทาปทุสิกาอาโคอาโคมโนปทุสิกา อทาคุหารโยเทวายเจจาอุหิตวาสิโนปารคามหาปารคาคุเทวายสัสสิโนทเสเตทัศธากายาสเพนาัตตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัสสิโนมุธามนาพิกามุพิกุนังสมติงวันังสุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไครฮาปโมค้าคุเทวาวิจัขนา สถามตตาหารคชามิสกาจายศาส,สัสโนทนาย,ยังอาคาปชุนโนยโยทิสาพิวัสติทเ,เททสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวนันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวนาวันโตยาส,สัตนโนมธมามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากะทกาจะยาสัสิโนสัมพิตากาลามาเซธาชุดินามาจะอานสวะนิม,มานารติโนอาคูทาคูปารานิมิตา ทเ,ทเสเตท,ทัสถากายาสเพน,นานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุดิมโตนาวันโตยัสสินูโมทามานาพิกามุพิภูนังสมติหัวนังสเสเตเทวานิกายาสเพน,นานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุ่มเยจันเยสทิสาสหาปะปาวุธะชาติมักคีลังโอคาตินะมนาสวังทักเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรามาปรมามโตจากุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโจสจะาโสปาคาสมิติวนานังสหัสสะพรามาโลกานางมหาพรามาพิติธิติอุปปัปันูชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโซท้าเศษฐาอิสลาอาโคปัจเจกะวัสวัตติโนเตสัญจามมชตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจาสัพเพอทะเตสิงเทเทเวสัปปมเก นาราเซนาพิก,มา,กามีปัสสะการหะสามัญทิยังเอทาคันหะถาพันหะถาราเคนาพันธามัทโวสมันตาปริวาเรธามาโวมัจิถาโกจินังอิติตถามหาเสนกกหาเสนังอเปสัปานินาตละมหัจะสลังกตาวานะเพร,เระวังยะธาปุิสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโซปัจุทาวติสังกุโทอสยังวเซตันจะสัพพังอภิญญายาวะวะวิตตวานะจักคุมา ตัตัวมัณฑยสธาสาวกเกศาสนีรเตมาราเซนาพิกันตาเตวิชานธภพิขาโวเตจักอต,ตับปะมะกรุมุสต,ตาวาพุทธัสสสนังวีตะราเคหิปากามุงเนสังลบมณิอินชยุมสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเ,เตชเสนสุตาติ บทที่11บทสวดมังคลาสตังอเสวนาจะพารานางังตันทิตาน,านัาจะเสวนาปุชาจะกปุบบชนิยานางังเอตัมมังคลมุตตะมัง ปฏิปรูปะเทสาวาโสจะปุเพจ่ากตะบุญยตาอัตสัมมาปนิธิจาเอตามังคลมุตมังภหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตามังคลมุตมังมาตาปิตุปัฐานังปุตตะทาราสังฆโหอนากุลาจกรรมันตาเอตามังคลมุตมังทานันจะธรรมจริยันจญายาตการันจะสังฆโหอนาบชานิกามานิเอตามังคลมุตมัง อารติเวติปะปามชปาณาจสัญญโมอป,ปามาโทจธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตะมังคาระโวจะนิวาโตจะสันตุธีจกะกตปุญญาตากาเลนะธรรมสะสาวนังเอตัมมังคลมุตตะมังขันติจโสววจสตาสมานานันจทัสนังกาเลนะธรรมสากฉาเอตัมมังคลมุตตะมัง ตโปจาธรม,มจริยันจะอริยสัจานาทัสนังนิพพานาสชิกริยาจา่าเอตัมมังคลมุตตะมังพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสานากปฏิอโศกังวิรชงเขมังเอตังมังคลมุตตมังเอตาทิสานีกัตตวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพะโสถิงขชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่12บทสวดร,รัตนปะริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสัคเเคสุวายังรัตนังปณีตังนันโนสมังอธถิกถาคเตนะอิธัมปิพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชะคาสกยาพุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธรรมเมนรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ ยามพุทธเศถโผปริวันะยิสุจริงสมาธิมานังตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมุนาวิชิติอิทัมปิธรมเนิรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตทิโหตุกเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจัตตาริเอตานิอุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตท่โหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหินานิการมิโนโคตอมัสศาสนาหิเตปฏิปตอมตังวิไัยค่ะรัฐธมุถานิพุติสิงปญชมานาอิธรรปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัเจนะโสทิหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสังภวังเวลาตะจิตายาติเกภะวสนุเตกีนะพิชาลุงชันทานิพันติทิรายาถายันปฏิโปปิธรรมปิสังเครัตนังปนีตังเอเตนะสัเจนะโสทิหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหสวสัตตาฮาเวชิตังเสยโยยาใจยังอิตราประชาอัตตะทันตสะโปสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนามาโรสหพรหมนาชิตังอปาชิตังกายุราตถาโรปสะชันตุโนบทที่สิบสบทสวดเกสาปุตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภะควตาชนตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุนเหมาอนุสาวนณมาปรมาปารายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปะทาเนนมาตกะเหตุมาไนยคใหเหนมาอาการาปิวิตเกนมาทิฏฐิมิชานขันติยามาภะพารุปปตายยมาสมโนนุครุยธาตุมีเห อาตนาวชนะยะธาอิเมธมากุสลายเมธมาสาวชาอิเมธมาววญยุคระหิตายเมธมาสมัตตาสมาตินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอัฏตุเมเหปะชะเหยียธายาธาตุมเหอัตนาวชนะยะธาอิเมธมากุสลายเมธมานวชัยเมธมาวิญยุปัสถาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวันติอัฏตุเมเหอุปะสัมปชะวิหะรยาธาติ บทที่15บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตามป,ปามายุงชรุปานิตาสา,าสันติตานาเอตังพยังมาร ANE เนเปคาโนูปุญญานิกย,ยิราาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามป,ปามายุงชรุปานิตาสา,าสันติตานาเอตังพยังมาร ANE เนเปคาโมนูโลกามิสังปะชะเหสันติเปโคโยทากายเยนะสัญญโมวาจายาอุทเจตาสาะตังตัสสะเปตาสสะสุขายโหติยังชีวมาโม ปกโรติปุญญ um ังธมโมฮเวรคติธรรมจาริงธมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสรธมเมสุจินเนนาทุขติงคชติธรรมจารีสเพสังคารานิจติยธาบญญญยาปสติอัฏานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขาติยธาัญรญยาปสติอัถานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพธมาอนตติยธาปญญญยาปสติอัฏานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่16ประสวดอปันนกาชาโดกอปันนะกาานะเมเกทุติยังอหูตาก,กิกาเอตะธัญญายะเมทาวิตังคันเหยะอปันนกังพะหุงเวสาานังยันติปะพะตานิวนานิจาอารามะรุขเจตยานิมนุษยาพยาตาชิตาเนตังโขสลานังเขมังเนตังสลรนมุตตังเนตังสลานามาคัมมะสัพพุขาปมุจติ โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารังคโตจตาริอริยสัจานิสัมปัญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุกขสะจจาอติกมังอริยันจะาอถังคิกังทุกขุปะสมคามีนางเอตังโขสารังเขมังเอตังสารมุตมังเอตังสารามาขมะสัพพุขาปมุจติบทที่17บทส่วนพัเทกะรัตคาถา อติตังนันนาวาคัามยานาปฏิกังเขนะคะตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตามปะฮีนันตงังอป,ปัตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจายโยธมังตถาตถาวิปสัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภโรหไเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนงเงียนไม่คอนแคลในธรรมนั้นๆได้ ุคคนนั้นเพิ่งจะทำนั้นเนึ่เมืองให้ปลุกปลงเถิดอชเชวะกิจมาตัปางโกชัญญามรณังสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮิโนสังคารันเตน,นะมหาเสนนมัมจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอ,อโหรัตมาตันทิตัง ตังเวพทเทกะรตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดคร้านทางกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีปราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลบทที่18บประทสวดพินหะปัจจะเวขณะปาถะแลชาราธรรมมุหิชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พิาธิธรรมมุหิพิาธิมมาอนาติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรรม,มุมหิมาราังอนาตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัตเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกุลหีกรรมะทายาโทรกรรมยโยนีกรรมะพันธุกรรมะปฏิสลรนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่องอาศัยยังกรมมังกริษามีกะลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวกิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุโยชนคาถาบทสงเทวดาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหีสัมภตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปฏิสิทธยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลัง รักขันตุสพัพพทาภาวนาพิราตาหวนตุขชันตุเทวตาขาตาสเพพุทธาพลปตาปจเจก,กานเนจะยงพลังอรหันตานันจเตเชนระรักขังพันธามิสัพพโซบทที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามเซยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูปเปคเรโพธิเคเรตตหิงตะหิงต,งตาธรรมทานีนนะภันตุปูชิตา โสถิงกรณเตทะวิหารามันทะเลเทราจามชานวกาจัพิขโวสารามิกาธนาปฏิปาสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสาราสัป,ปานภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจัอันทัสัมภาวาสังเสทชาตาอัาโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุขสะกรณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธมโม,มธรรมธราจาปุคลา สังโคโหตุสมโควะอถายะจะหิตายะจะอัมเหรคคตุสัทธรรมูสัเพปพิธรรมจาริโนวุติสัมปาบุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตวุที่21ส,สิส่วนสัพพะปฏิธานาคาถาแปลพระราชนิพลในรัชกาลที่4พันธรรมยังปฏิธานาคาทายโยพนามเซ ปุญญาสิทธานิกตัสะยานันยานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสญจะภาคินโนหนตุสัต,ตานันตาประมาณากาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณาวันตาจากในหังมาตาปิตาทยโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจับปะยาทิฏฐาว่าอันเยมชัชตาเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติดถันติโลกัสมิเตภูมมาจตุโยนิกาแลมีเวนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาพเวมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอานุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอานุโมธนาทานเอิงเถิดเยจิมังนประชาน,นันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินนานาบุญญานางอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วสัเพสัตาสธา,าหนตุขอสัตว์ทังปวงจงอย่ามีเวรอเวราสุขชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมัปปะทันจะปะปนตุและจงถึงทางอันเกษตรเถินเตสาสาสิชตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิน อนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบิสสดมน์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายปโปรด อนุมูทนาในการสวดสาธยายมนลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมูทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและทีมงานสามสิงอามูเลตทุกท่านและบอสเอบอสตอร์และบอสมาร์ครวมถึงแอดมินทั้งหลาย โดยเฉพาะแอดมินเตยผู้คอยให้กำลังใจข้าพระเจ้าในการสวดมนต์ความเพียรให้ครบทั้ง90วันและขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอํานวยพรให้แก่ทุกทกท่านที่กล่าวมานี้นะคะ แล้ววัตถุมงคลพระกริ่งภัรีพินาดโดยวิธีสมเด็จพระยาณสังวรวัดประวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ส,สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ